จันดาราเมื่อกี้ นะครับ
อ่ะเดี๋ยวข
อีกเล่มหนึ่งที่
อโฆษณานิดนึง
โอเคได้ครับ
ปกติ เราจะคุ้นกับภาพยนตร์เรื่องสนิมสร้อยนะฮะของคุณโดมวงศ์สว่าง
เล่มนี้
แล้วก็เป็นหนังสือรวมเล่มเล่มใหญ่ แต่หารู้ไหมว่าการพิมพ์ครั้งแรกนะครับ พิมพ์เป็นเล่มย่อย 3 เล่มนะครับ เล่ม 1 คือสนิมสร้อย เล่ม 2 คือฝันกลางวันในฤดูฝน เล่ม 3 คือลาก่อนกลางคืนยอดรักนะครับ
ครับ
ภาพประกอบโดยอาจารย์ช่วงมูลพินิจนะครับ เล่มนี้สวยมาก อ่านดีด้วยนะครับ
อ่านแล้วได้อรรถรส
หาดูได้ยากด้วย
ใช่
นะฮะ ราคาต่อเล่มสมัยนั้นเล่มละ 6 บาทนะครับ6 3 18 บาทนะครับ
อืม
เมื่อ 43 ปีที่แล้ว
โอ้
วันนี้ เริ่มด้วยราคา 1,700 บาทครับ
โอ้โหวันนี้เปิดราคาแพงมาก
1,700 บาท
ครับผม
คงเป็นหนังสือคงคุณค่ามากๆเลยนะคะตรงนี้เพราะว่า
ครับ
ราคาแพงไม่แพงอยู่ที่นักเขียน
ครับแล้วก็ภาพสวยมากครับ
ใช่ครับผมฮะ
ใช่เพราะว่าหนังสือสมัยนี้สังเกตไหมคะว่าจะเป็นลายกราฟิก
ครับ พี่เต๋าบอกว่าถ้าใครไม่เอาเอามาให้ผมเดี๋ยวผมเปิดอ่าน
ไม่นี่ดูปอดูนี่
อ๋อ คือภาพได้อรรถรสมากครับผม ซื้อไปนี่รับรองไม่วาง ไม่จบไม่วาง
วางไม่ลง
วางไม่ลง
วางไม่ลงพอจะลงอุ้ยขอหยิบอีกทีแล้วกันนะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะราคาเริ่มต้น
1,700 บาทครับผม
1,700 บาทนะคะได้2เล่มนี้ไปนะคะนับ1ค่ะ
2,300 ครับ
โอ้โหขึ้นมาขยับเป็น
2,300 บาท
1,000 บาท 1,500 บาทนะคะ 2,300 นับ1 3,000 บาท 4,000 ค่ะ
4,000 บาท
4,000 บาท
3,000 บาทนับ1 4,000 บาทนับ1ค่ะ
เอาของ
โอเคนะคะมาไวไปไวชื่นชอบมากเลย 5,000 บาทมาแล้วตามมาติดๆเลยบอกเลยวันนี้แฟนคลับน้องๆปอน้องเต๋าของเรา
6,000 ฝั่งนู้น 6,000
6,000 ครับ
ไหน
6,000
6,000ทางนู้นครับ
อุ้ยมานิ่มๆนะ เธอมาปรากฏตัวนิดนึงนะจ๊ะ โอเค 6,000 บาทนับ1ค่ะอุ้ยวันนี้จะได้กลับบ้านไวปลื้มใจมาก
เท่าไหร่ครับ 7,000 ครับ
7,000 7หรือ8อ๋อ7ก่อนโอ้เบาๆอ๋อ7 7ก่อนแล้วกันอ่ะ
ด้านนี้ 7 ครับด้านนี้ 7
7,000 บาทนะคะนับหนึ่งคุณพี่ 8,000 เลยไหมล่ะ เขา 7,000 แล้ว
8,000
อย่างนั้นแหละไม่ได้อย่างนั้นแหละชอบ 8,000 บาทนับ1ค่ะ 9,000 มาล่ะ ฮะ 10,000 อ๋อ 9,000
9,000 ก่อน
9,000
9,000 ก่อน
อ๋อ 9,000 ก่อน 9,000 ไปที step นะคะ 9,000 บาทนับ1ค่ะ 10,000 ไหมนะคนเองคนสวย 10,000 บาทไหมตอนนี้ 9,000 บาทแล้วจ้าตัวเอง
เขาเช็ดเหงื่อแล้วนะ
อย่าเพิ่งปาดเหงื่อค่ะอย่าเพิ่งปาดเหงื่ออย่าเพิ่งปาดเหงื่อ
เขาเริ่มปิดไฟแล้วห้าง
ไม่ใช่ปิดไฟ
พารากอนเริ่ม
อ๋อไม่ใช่
ปิดแอร์
เริ่มปิดแอร์เริ่มนอนไม่หรอกแฟนคลับเยอะ
อ๋อ
หายใจไม่ทันอบอุ่นมากขึ้นตอนนี้อยู่ที่
อบอุ่นอบอุ่น
9,000 บาทนับ1ค่ะ
9,000 บาท
10,000 บาทคุณพี่ด้านหลังยังนิ่งอยู่นะคะ 9,000 บาทแล้วนะคะ จะยกหรือยังไงหรือว่าปาดเหงื่อ <laughs> ยังไง 9,000 บาทนับ 1มุมนี้ไม่มีการพูดเลยเลยมุมนี้เชียร์อย่างเดียว
มุมนี้ถ่ายรูป
นั่งนิ่ง
ง่วงนอนแล้ว
อันนี้เยาวชนครับ
นั่งนิ่ง
เยาวชน
เยาวชน
เริ่มลงยาดมโอ๊ย
ง่วงนอน
ผมว่า
ยังไงเริ่มปัดเหงื่อ
เอ๊ะพรุ่งนี้สอบจะทำไงกลับไปแม่จะรออยู่หน้าประตูแล้ว
กลับไปก็เครียดเอายังไงดีอุตส่าห์นี้แม่มาวันนี้มาดูปอนและน้องเต๋า อ่ะยังไง
บอก
9,000 บาทนับหนึ่งคุณพี่คะ 10,000 บาทเลยไหมล่ะ 10,000 บาทโอ้โห
10,000 บาท
คุณพี่ดูมีราศีมากๆวันนี้เห็นใส่เหลืองปุ๊บดูมีราศีมากเลยคุณพี่ใส่เสื้ออะไรนะปาด้าหรือเปล่ากระเป๋าอะไร handmade ไหม เอาว่ามูลแทนเขาไม่เป็นไรก็มีราศีจับเหมือนกัน 10,000 บาทมาแล้วค่ะ 10,000 บาท 1,000 ด้วย
11,000
11,000 บาทนะครับทำลาย
11,000
ค่ะ
สถิติเล่มแรกไปแล้วนะฮะ
โอ้โหคุณพี่คะวันนี้ใส่เสื้ออะไรเอ่ย อุ้ยตายแล้วพอสมิธไหมหรือว่าหลุยวิตตอง
ผมยังติดใจ
อะไรนะ
ชื่อเรื่องอันนี้อยู่เลยปอน
ลาก่อน
ลาก่อนกลางคืนยอดรักเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
ผมว่าอาจจะเป็นกลางวัน
ใช่ไหมไม่มีกลางวันก็มี ฝันกลางวันในฤดูฝนฤดูฝน
หรือดู
ฝนตกด้วยนะฮะ
อาจจะแบบ ครึ้มๆเปียกๆอะไรอย่างนี้
เนาะ แล้วสนิมสร้อยเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงแบบ เปียกๆแบบบ้านเปียกรถเปียกอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ เล่นเหมือนสนิมสร้อยอ่ะปอ
เวลาเล่นกันช่วยไปให้ต่อนะไป
ไปได้ต่อไป
สนิมสร้อย
ไปต่อก็ไม่ได้ด้วย
สนิมสร้อย
สนิม
ปอคิดว่ามันเป็นยังไงปอ
แต่ผมว่าภาพมันไม่ใช่หรอ
ภาพเป็น
เดี๋ยวพี่ขอดูบ้างได้ปะ
มัน
นี่ฮะ
ใน erotic อะ
ผมว่าภาพมันเป็น
erotic อะเข้าใจว่า erotic ปะ
น่าจะเป็นข้างหลังภาพอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
คือคำว่าสนิมสร้อยมันหมายถึงผู้หญิงที่หยิบยงไม่ค่อยเป็นงานเป็นการแล้วก็เอาไว้เรียกแบบผู้หญิงที่เหมือนขายตัวอะไรสมัยนี้สมัยก่อนนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบสร้อยมีสนิม
ขายบริการสมัยก่อน
สนิมสร้อย
อะไรนี้ไม่ใช่นะ
ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่
สร้อยเป็นสนิม
เวลาด่าใครสมัยนี้สนิมสร้อย <laughs> ดีไหม ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 บาท 11,000 บาทคุณพี่คะ
อาร์ตแบตจะหมด
11,200
แบตอันที่สองเนี่ยแบตอันที่สองอันเนี้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อให้ไปเลยอุ้ยตายคุณพี่ยอมง่ายจังเลยอ่ะ <laughs> ยอมง่ายไปปะ
เอาพี่เต๋าถือต่อครับ
แบตอันที่สองมันไม่ชาร์จมันชาร์จไว้นานแล้วไง
อ๋อเหรอ
หมดเร็ว
เผื่อราคาจะขึ้นกว่านี้
เผื่อได้ทำบุญเพิ่มขึ้น
เออ เออไม่เป็นไร
11,000 บาทนับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าหมดแล้วจะบอก
หนึ่งค่ะคุณพี่คะอีก 1,000 บาทก็ชนะแล้วนะตัวเอง ไม่เอาเหรออีก5แล้วก็ชนะแล้วนะเลข5เลขสวยเลขดีด้วยนะขอบอกอ๋อไปเลยไปเลยไปเลยอ๋อ อ่ะ
ยังหรอกยังเดี๋ยวหมดแล้วบอก เดี๋ยวหมดแล้วบอกยังมีอยู่
11,000 บาทใช่ไหมคะ
ยังได้อีกนิดนึง
ครับ
11เนาะ 11,000 บาทนับ1มีใครเปลี่ยนใจไหมรวบรวมกันได้เลยเงินกองทุนนะคะสมาคมมีเยอะนะคะยังไงเอ่ยตอนนี้นั่งนิ่งไม่รู้จักใครเลยทันที
คงจบอ่ะ น่าจะจบ
นี่บอกถ้าน้องบอกมีหมอนนี่ก็คือลงไปแล้ว
น้องบอกว่าพี่คะเป็นระบบทีดีไหมคะหนูขอเอ็นนิดนึงได้ไหมคะพี่ ก็ได้เอ็นชัดเจนกว่านี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงอ่ะ 11,000 บาทนับ2และก็ใครมีใครชักตกไหมมีใครยกไหมเอ่ย 11,000 บาทนับครั้งที่
ที่ สา
3 ค่ะ
ม
ขอเสียงตบมือด้วยครับยินดีด้วยครับ
แฟนคลับน้องเต๋าเราวันนี้ใจดีใจดีคุณพี่ราศีจับมากดูสิคะโหเฮงมาเลยโอ้ยตายแล้วคุณพี่คะน้องๆคะไป โอเคโอเคนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอครับ
พี่เอ
ชื่อเอครับแล้วก็
พี่เอทำงานอะไรคะดูจากตาหอยมีแบบตำแหน่งว่างไหมเป็นเลขาส่วนตัว เงินกระเป๋าถือกระเป๋าใครมงให้เมดหรือเปล่าไหนดูซิอุ้ยตาย handmade ด้วยล่ะเขาบอกให้มีคนถือกระเป๋าไหมหนูจ้างวันละพัน
ไม่เป็นไร
ค่าตัวหนูเนี่ยวันละพันเองนะ
ให้น้องเต๋าถือ
โอ้ย แรงตรงนี้ เราเสนอตัวไม่เอาเอาคนนี้ซะงั้น โอเค
มานิ่ง
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาช่วงเย็นๆครับ
ช่วงเย็นๆเหมือนกันเป็นแฟนคลับใครเอ่ย
ครับ น้องเต๋าครับมาจากเต๋า
แฟนคลับน้องเต๋า
f8.com นะครับ
โอ้โห
ตัวจริงตัวจริง
อันนี้แฟนคลับตัวจริง
แล้วก็เป็นศิษย์เก่าอัสสัมด้วยพอดีเลย
โอ้ย
โอ้เยี่ยมครับ
รุ่นไหนคะ
อย่าถามเลยครับ
โอเคโอเคโอเคเราไม่ได้เข้าใจ
ชื่อเอนะครับชื่อเอครับ
พี่เอนะคะเราที่ไม่เข้าใจแล้วกันนะคะว่าจบรุ่นไหนไม่บอกแล้วกันอย่าไปรู้มันเลยเราก็จบมาเป็นศิษย์เก่าก็พอโอเคตอนนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
ใจดี
ั
บ
จริงๆเลยนะวันนี้ก็ถ่ายรูปด้านนี้นะคะมีมุมซ้ายด้านหน้าด้านหลังด้านบนนะคะด้านซ้ายมือดูไปเลยแล้วกันนะคะไม่มีที่พูดมาไม่มี
บ ด้านบนไม่มีแล้วไม่มี
ที่พูดมาไม่มีนะคะโอเคตอนนี้